Fin นะคะ Hva heter den? Er det museum นะคะ
Den gamle butikken vi hadde før.
อ๋อ Jeg tror det var museum.
Den gamle pappas.
Kjempe, kjempefin vei da.
Hva sa jeg?
Kjempefin i dag.
Ja.
Fin vær. Sånn. Kan vi gå?
En liten bakke her.
Ja. อากาศดีนะจ้าพี่น้องเอ้ยมึงเด้ออืม Kan du se noen, eller?
Jeg prøver å se noe.
ย่างมาออกเดินกำลังกายกับ Anita จ้า อากาศดีหลาย เห็นวิวทิวทัศน์บ่พี่น้องเอ้ย งามหลาย อืม สั่นนะเมื่อนี้อากาศดีจ้า ข้างหลังงามแม่น้ำ อากาศดีหลาย อืมก็ย่างมากับเมตา så พา Anita มาย่างออกกำลังกายจ้า วิวอากาศทิวทัศน์งามหลายไทยพี่น้องเอ้ย อืมส่วนเสียงนกเสียงกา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 กมึงนะจ้าพี่น้องเอ้ยงามหลายพุ่นน่ะบรรยากาศ Norway มื้อนี้ย่างออกมาเดิน ข้างนอกบ้านกับเมตาเด้อจ้า วิวทิวทัศน์นี่ล่ะบรรยากาศ งามหลาย Norway อืมดูสิไฮไฮยา
Hei, Luken.
<laughs> ยา งามจ้าพี่น้องเอ้ยเมืองวิวเยอะบรรยากาศ Det skal opp på bakken vi.
Nå.
อืม Yes, we go. สอนสอนไปแล้วจ้า คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะจ้า ช่องรจนา YouTube Channel คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย